สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำเนาะค่ะเนาะ วันนี้เฮาสิพาพี่น้อง ไปเอาข้าวปลูกค่ะพี่น้องเอาข้าวปลูกเข้าเนี่ย ไปลงน้ำค่ะพี่น้องเตรียมเตรียมเฮ็ดนาปีแล้วเด้ค่ะพี่น้องมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะข้าวปลูกนี่เฮาเตรียมไว้เองค่ะพี่น้องข้าวของเฮานี่ล่ะเฮาว่ากินแล้วปีนี้มันอ่อนมันดีเม็ดงามยังบ่มีข้าวปนอีหยังเฮาก็เตรียมไว้เองเลยค่ะเนาะ ซื้อข้าวปลูก เฮาก็ไปเช็คราคามันเนี่ยเฮาก็สู้บ่ไหวค่ะ สู้เฮาเตรียมไว้ของเฮาเองดีกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งค่ะว่าขั้นตอนเฮาสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือข้าวปลูกเนาะค่ะเนาะข้าวปลูกเฮาเทลงถังแล้วเฮาก็แช่น้ำเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้โอ้ย่อมย่อมย่อมพันธุ์ข้าวปลูกแพงแห้งค่ะพี่น้องเอ้ยจากสุปีแม่นบ่ สุปีแม่นบ่สอบละห้าร้อยกว่าบาทปีนี้ตกไป ข้าวที่แบบว่าข้าวเหนียวนะคะแห้งแพงเนาะค่ะเนาะ ที่คัดมาน่ะสอบละพันพี่น้องเอ้ยขอยสู้บ่ไหวค่ะอันนี้เฮานี่มาเฮาแซ่ เฮาจะแซ่ลงในถังจังซี่ค่ะ แล้วเฮาก็สิปล่อยให้คืนนึงคืนนึงเฮาจังสิมาฝ้ายเขาลีบซุ่มนี้เนาะออกเนาะค่ะเนาะ แซ่ไว้สองคืน นาปีต้องแซ่ไว้สองคืนแล้วก็เอาขึ้นอีกสองคืนเนาะค่ะเนาะมันจะแตกเป็นศพนกเฮาจังสิได้เอาไปหว่านเด้อค่ะพี่น้อง สิบ่ได้มีกระบวนการที่แบบว่าตอนเทเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเฮาก็แช่ไว้จังซี่ แช่ข้าวปลูกเนาะค่ะเนาะเตรียมลงนาปีเพราะว่าเฮา ก็ปิดไว้อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวเจ้าค่ะแช่ใส่กับบาปูนเฮาเลยเนาะพี่น้อง แต่จะมีข้าวลีบหลาย ปนขึ้นมาเนาะก็ปล่อยไว้เลยก่อนค่ะ มื้ออื่นเฮาจังมาฝ้ายข้าวปลูกเขาเขาลีบออกเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เฮาเฮาเลือกไว้แล้วนะค่ะคันไปซื้อบ่ไหวค่ะพี่น้องแพงโพดเฮาก็ต้องพึ่งตัวเองเฮาจังซี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ข้าวเกี่ยวมือค่ะจะมีดอก ขี้กากดอกอีหยังปนมานำค่ะเฮาค่อยฝ้ายออกจ้ะ ประมาณนี้นะคะ เขา ต้องเตรียมเองค่ะพี่น้องซื้อตายแท้ๆเช้าหน้าปีนี้นะย่ำไปขายให้เขาถึกๆบัดไปซื้อขึ้นมาสิมาปลูกอันนี้เอ้ยหงายทองปางงางอีผัวอีเมียข่อยโอ้ยข่อยสู้บ่ไหวก็ต้อง เตรียมพันธุ์ไว้เองค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปลูกเฮาครบสองคืนแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาเอาข้าวปลูกขึ้นน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่ เอาข้าวปลูกขึ้นน้ำนำกันค่ะ ปลูกขึ้นน้ำก็คือว่าตักข้าวปลูกออก จากน้ำค่ะ ใส่ถุงปุ๋ยคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวเนาะข้าวข้าวคอคอหกเนาะค่ะ เก็บพันธุ์ไว้เองค่ะเนาะ ค่ะ ตักขึ้นแล้วเราก็จะได้สองสอบปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเห็นปะสอบหนึ่งเนี่ยค่ะสอบหนึ่งสอบหนึ่งเนี่ยเฮาเอามามาพอเฮามามาแล้วมันจะอืดจะยังเนาะค่ะเฮาก็ต้องมาแบ่งใส่สองสอบตอนเฮาเอากระปูขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาจะใส่เต็มเด้อค่ะเพราะว่าเพื่อเขาสิได้แตก หน่อแตกหากอีหยังก็สิใส่พื้นที่ในการขยายเนาะค่ะเนาะ สอบหนึ่งออกเป็นสองสอบแบบนี้ค่ะ วิธีมัดกะมัดสูงๆจังซี่ค่ะ เฮาก็มา บ่ค่ะ ก็บางุมเลยค่ะ จ้ะมันนี่อีก สองคืนเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็สิมาเปิดเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็ครบสองคืนแล้วเนาะค่ะข้าวปลูกเฮาเฮาสิมาเปิดข้าวปลูกเบิ่งกันว่าข้าวปลูกเฮาสิแตกหน่อส่ำใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยค่ะ เนาะ เฮาก็สิมาเปิดเบิ่ง เอาข้าวปลูกเฮาแตกหน่อบ่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่สองคืนเลยค่ะเด้อ ปลูก อนุญาตเด้อค่ะเด้อมือหนึ่ง จับ กล่องมือหนึ่งก็สิเปิดค่ะสิสาแน่ สักหน่อยค่ะพี่น้อง เฮาลงข้าวปลูกไปเมื่อวันที่ยี่สิบค่ะพี่น้องมื้อนี้ วันที่ยี่สิบสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิมาเปิดเบิ่งว่าข้าวปลูกเฮา มาไว้เอาขึ้นน้ำสองคืนแล้วแตกดีซ้ำใดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะมื้อนี้ล่ะค่ะที่ได้ไปโต๊ะกาค่ะพี่น้อง มื้อสันวันดี โอ้คุณนะคะพี่น้องเบิ่ง ขอลงให้เบิ่งด้วยค่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งด้วยค่ะพี่น้องแตกดีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นบ่ ปลูกฮะ เริ่มหักโอ้ลังอันก็ห่างยาวแล้วค่ะพี่น้องที่จริงต้องแบบน้อยๆซ้ำซบนกเนาะค่ะเนาะเขาสิพอดี นี่ละค่ะเห็นบ่สองคืนถึงอากาศมันห่อนน้ำค่ะพี่น้อง ห่อนอะไรก็เลยเห็นให้เขาปลูกเขานี่ แตกนอกน่ะทางหากดีค่ะพี่น้อง สองคืนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กระบวนการต่อไปเฮาก็สิเอาไปว่านเนาะค่ะเนาะก็สิไปถ่ายให้เบิ่งว่าว่าน ตกกานี่ว่านกานี่ว่านแบบใดเนาะค่ะเนาะนี่ประมาณสองคืนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปอันเพาะข้าวปลูกเนาะค่ะเนาะ จบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะการเตรียมพันธุ์ข้าวปลูกหน้าปีเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งติดตามก็ได้ คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ